สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ตนี่คันนี้ครับทุกคน Ford Mustang GT งานของมาจอเร็ตตัวนี้เป็น premium car ครับ วางขายอยู่เซเว่นคันละ 159 บาทนะ จัดจำหน่ายในประเทศก็เป็นบริษัทซิมบัสทอยประเทศไทยนะ โคตรแจ่มใน Ford Mustang สีฟ้า โอเค มาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนครับ มาแกะกันเลยนะ ในแพ็คนี่ก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยครับทุกคน นี่นะ นี่ครับ เป็นการ์ดแบบนี้ Ford Mustang GT แม่โคตรเท่น่าสะสมนะ รายละเอียดด้านหลังการ์ดนี่มีชื่อรถนะ premium car Ford Mustang GT แล้วก็มีรายละเอียดบอกครับนี่นะ เป็นเครื่องยนต์แบบ 8 สูบนะ โอ้โห ความจุ 4,951 ซีซีนะ ประมาณ 5,000 ซีซีนะครับนะ แรงม้าก็ประมาณ 460 แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร่งนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 3.9 วินาที แม่โคตรแรงเลย Ford Mustang GT คันนี้ในส่วนของตัวรถเอามาดูกันอยู่ในแพ็คพลาสติกใสนะ โอ้โหยังแจม โอ้ย สวยๆ คันสีฟ้าทั้งคันเลยครับทุกคนนะดูใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกครับ Ford Mustang GT มาจอเร็ตอัตราส่วน1:64 นะฮะด้านหน้านี่โอ้โห เห็นไหม โอ้โหโลโก้ของ Ford Mustang นะม้าลำพองเลยเนี่ย ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ กระจังหน้าโคตรเท่โคตรเท่นะ สีฟ้าทั้งคันนะครับทุกคนนะ นี่มีการแต่งด้านหน้ามาให้ด้วยนะ มาดูด้านข้าง โอ้โห ล้อ5ก้านลายใหม่ เพิ่งเคยเห็นล้อ5ก้านลายนี้นะ ปกติมาจอเร็ตจะไม่มีล้อเท่ๆแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีล้อเท่กันทั้งนั้นนะโคตรเท่เลยนะอ่ะรุ่นนี้ก็จะเปิดประตูได้ทุกคนนะ นี่มีกระจกมองข้างแล้วก็เปิดประตูได้ทั้งสองด้านครับ มีรายละเอียดข้างในเห็นไหมเบาะที่นั่งนะพวงมาลัยซ้ายนี่มีรายละเอียดภายในนะกระจกใสเลยมีปัดน้ำฝนด้วยบริเวณนี้นะโคตรเท่โคตรเท่นะด้านหลังมาดูด้านหลังมีสปอยเลอร์ตรงนี้ ก็ไฟท้ายแม่โคตรเท่ดูไฟท้าย ไฟท้ายตัวอักษร GT นะ <laughs> นะลูกสูบคู่ท่อไอเสียคู่ดิ <laughs> โคตรเท่นี่ Ford Mustang GT สีฟ้านี่มีขายอยู่เซเว่นทุกคนไปจัดกันได้นะ159 บาทโคตรแจมโคตรแจม ถ้าใครชอบ Ford Mustang GT คันนี้ไปจัดได้ครับ อยู่เซเว่นครับทุกคน 159 บาทครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพิกิตและช่องC2Kunนะครับ คลิปนี้พิกิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ